แทนแทนแทน แอนแอนแอน ว้าว หอนเลยพี่น้องหอนเลย ชิมมันก่อนชิมมันก่อน แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันข้าวเช้าครับ วันเสาร์ที่สิบสี่ เสาร์ที่สิบห้าเนาะ ของเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาครับนะ มีเชียงหลักหน่อยบางไปอิน ห้อยแล้วครับพระอีตูมาเนี่ย น้ำตัว แล้ว ฮ้อนมันสิโล่งคอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ้าวโอ้ สวัสดีครับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ไปตลาดเงียบเงียบเผื่อว่าสิไปหาเห็ดบดมาแกงหมูใหญ่ๆสู่พี่สู่น้องกิน บ่ได้ ตลาดเงียบโพด อาจจะเป็นโรคไล่เหรอครับ แต่ แต่บ่ได้มามือเปล่าหรอกครับ ไก่ ไม่สม มาแกงกินให้แบบลาฟันอยากอีกแล้วอยากสดร้อนๆว่าซั่นจักเป็นแนวใดบุบักลาฟันก็ได้ ฟันฟัน ก็เลยว่าจะจัดเมนูนี้ให้เพิ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยเอารถเก็บหยังค่อยไปเบิ่งส่วนผสมกันในบ้านเนาะครับเนาะ อ่ะ บัดนี้มาเบิ่ง ส่วนผสมเนาะ หลังจากไปตลาดมากับคั่วไก่เฮ็ดหน่อไม้ส้มหยังเรียบร้อย มาเบิ่งว่า ส่วนผสมของการแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่มีหยังแน่ครับเนาะ นี่ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ หน่อไม้ส้ม ส่วนไก่นี่โอ้โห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  กะละมังบักใหญ่เลยครับต้มแต่ไก่ก็อิ่มแล้วนี่แต่ว่าอยากกินส้มๆใส่หน่อไม้ส้มมันสิฮ้อนคอซุ่มคอดีครับเนาะ เฮ็ดกินครับบ่ได้เฮ็ดขายเขาก็ต้องเอาดีๆจัดแต่เนื้อๆเน้นๆให้ผ่านปูผ่านฟันจักหน้อยนะครับเนาะแล้วก็มีผักอีตู ผักอีตู ก็เลือดเนี่ยข่อยบ่แน่ใจมันข่อยซื้อมาข่อยแช่ฟรีซไว้ว่าข่อยสิใส่บ่ใส่เพราะว่ามันเป็นฟองจั่งใดบุ แต่ว่าข่อยน่ะมักกินมักกินดอกก้อนเลือดนี่เนาะ แล้วก็มี เครื่องปรุงข่อยก็เอาพริกหอมแดงเกลือตำใส่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็รอ ขั้นตอนการน้ำเดือดฟดจักหน้อยร้อนๆเนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาลงไป ปึ๊บ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาลงไป นำไปส่งไว้ลงที่หลัง หลังจากนี้นี่ละสากจุ่มไม่ลดสากอ่ะ <laughs> ใส่เกลือลงไปก่อนพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำก้นครก ปึ๊บ อืม อืม อ่า บัดนี้จะล่อขั้นตอนการเดือดก่อนนะครับเนาะ ล่อขั้นตอนให้มันเดือดจักน้อยก่อนบัดนี้ค่อยเอาน้ำมันส้ม เออค่อยเอาไก่ลงแล้วค่อยปรุงรสแล้วค่อยน้ำมันส้มลงทีหลังหลังจากนั้นก็ เอาผักอีตูข่าลงเนาะครับเนาะอ่ะ ฮาดน้ำฝดแล้วพี่น้องเอ้ยบอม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 เลยค่อยใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยละเด้อน้ำก็เลยข้นๆน้ำปลาร้ากับผงชูรสแค่นั้นแหละครับเพราะว่าตอนต้มน้ำค่อยใส่เกลือไปจักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ไก่นี่ ฮอด กาละมังบักใหญ่หนึ่ง เออ ฮาดหม้อเบอร์ยี่สิบเต็มหม้ออะอยู่พี่น้องเอ้ย เฉพาะไก่ได้นี่เห็นว่าท่านเอาหน่อไม้สดลง อืมบึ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 มนี่หน่อไม้ส้มอีก เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง <coughs> นี่แหละครับวิถีชีวิตของ ข่อยก็คือถ้าข่อยมีโอกาสในช่วงวันธรรมดาบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดอาหารเช้าก็เฮ็ดหม้อใหญ่เฮ็ดเพื่อเอื้อยเฮ็ดเพื่อแม่ เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินเป็นหม้อใหญ่ไปเลยแต่ว่าคันมื้อธรรมดาข่อยไป งานไปการไปส่งของนี่ก็สิได้เป็นข้าวกล่องไปประมาณนั้นล่ะครับเพื่อเป็นการง่าย บ่ต้องจำเป็นต้อง อิหยังมากมายแต่ว่าการเฮ็ดหม้อใหญ่นี่เราก็ได้ถึง พี่ถึงน้องกันแบ่งกันกิน ผู้ใดมีหยังก็มาฝากมาต้อนแลกเปลี่ยนกันไปตามวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่เราเคยเป็นมานะครับเนาะ มีหยังก็ซอยเหลือเกื้อกูลกันแบ่งปันกัน อ่ะเดี๋ยวรอมันฟดก่อนนะครับเนาะ อ่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยบบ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 หอมไหมหอม หอมต้มไก่โอ้ยผมบ่ใส่กันหน่อยสมบ่ข้อยกินแบบนี้เลยบ่วะข้อยว่า อ่ะขั้นตอนต่อไปก็หน่อไม้ส้มเนี่ยลงเนาะเออ ปื๊บ หืม หืม หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กรมอุตุเขาบอกว่า วันเสาร์เนี่ยจะถึงเนี่ยเฮาสิย่างเข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่ ไปใกล้ไปไกลก็พกร่มพกหยังกันได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าฝนก็ เอาแน่เอานอนบ่ได้ กันพลาดไว้ก่อนก็ยังน้อยๆก็ใต้เบาะมอไซค์ก็มีเสื้อกันฝนซื้อติดรถไว้ หรือว่าในรถยนต์ก็เตรียมห่มไว้เนาะพี่น้องเนาะดูแลสุขภาพโรคภัยแห่งหลายอยู่เนาะโอ้ย อ่ะมาเบิ่งก่อนบัดนี้ แกงหน่อไม้ข่อย กำลังเดือดครับกำลังเดือดพี่น้อง กำลังขึ้นตึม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 ข่อยจะเอามันฟดเต็มที่พุ่นแล้วข่อยเอา เอานั่นใส่ที่หลัง เอาผักอีตู ว่างลงเลยแล้วก็พืบเลยแต่ตอนเนี้ย ต้มให้มันกลมกล่อมให้น้ำน้ำไม่ดองมากลืนกับกิน แบบรสชาติของไก่กัน ว่ามันจะโอเคส่ำใดเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการ แกงครั้งสุดท้ายเบิ่งสุดท้ายนะครับเนาะใส่ผักอีตู แทนแทนแทน แอนแอนแอน ว้าว อืม หอนเลยพี่น้องหอนเลย ชิมมันก่อนชิมมันก่อน อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันข้าวเช้าครับ วันเสาร์ที่สิบสี่ เสาร์ที่สิบห้าเนาะ ของเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาครับนะ ที่เชียงรายน้อยบางปะอิน ห้อยแล้วครับผักอีตูบัดนี้ นั่นตัว แล้ว ฮ้อนๆมันสิโล่งคอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลาเอ้ยมากินข้าวมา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  อ้าวมาแล้วครับ สองพานมื้อนี้บ่ได้ออกลาออกล่า ก็มาชิมฝีมือพ่อว่าสั่นบักจอยก็บอกว่าพ่อแกงหน่อไม้ดองแกงหน่อไม้ดองว่าสั่นบักจอยมันแซ่บ ว่ามักหลายจำข้าวฮ้อนๆฮ้อนๆใส่ตอนไก่หลายๆเราอะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตแต่งกายบ่สุภาพเนาะเพราะจะไปขุดมาจากที่นอน พ่อกำลังตื่นกันขึ้นมาเลยล่ะครับก็เป็นพ่อเป็นแม่กันซี่นะครับ ย่านลูกบ่อิ่ม เลย ต้องไปขาบเหยื่อมาให้นี่ล่ะไปปลุกจากที่นอนนั่นล่ะย่านบ่อ้วนบ่พี่ เป็นไดพานโอ
แซ่บคักครับ
สุดยอดบ่ จอย
แซ่บคัก
แซ่บคักคักคดเข่าให้น้องแน่
เอาบ่
โอ้ย
เอา ผมบ่เอา
งามแต่ตอนจะสู่เป็นสร้างกันเด้
นี่บ่กิน
อ้าวล่ะครับมักคลิปนี้แนวนี้วิถีชีวิตบ้านๆการทำอาหารการออกล่าแบบเล่าเล่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อ แล้วก็ ผู้ใดอยากมากินข้าวกินปลาร่วมหยังก็ติดต่อเข้ามาครับผม หรือที่อยากเฮ็ดเมนูอย่างสู่กินก็เข้ามาเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กินครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์พานโอพานฟัน ครับนัดครับขอฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ อ่ะ บัดนี้มาเบิง ส่วนผสมเนาะ หลังจากไปตลาดมากกับคั่วไก่เฮ็ดหน่อไม้ส้มอย่างเรียบร้อย มาเบิงว่า ส่วนผสมของการแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่มีอย่างแน่ครับเนาะ นี่ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ หน่อไม้ส้ม ส่วนไก่นี่โอ้โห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  กะละมังบักใหญ่เลยครับต้มใส่ไก่ก็อิ่มแล้วนี่แต่ว่าอยากกินส้มๆใส่หน่อไม้ส้มมันสิฮ้อนคอซุ่มคอดีครับเนาะ เฮ็ดกินครับบ่ได้เฮ็ดขายเขาก็ต้องเอาดีๆจัดแต่เนื้อๆเน้นๆให้ผ่านปูผ่านฟันจักหน้อยนะครับเนาะแล้วก็มีผักอีตู ผักอีตู ก็เลือดนี่ข่อยบ่แน่ใจมันข่อยซื้อมาข่อยแช่ฟรีซไว้ว่าข่อยสิใส่บ่ใส่เพราะว่ามันเป็นฟองจังไดบุ แต่ว่าข่อยน่ะมักกินมักกินเนาะก้อนเลือดนี่เนาะ แล้วก็มี เครื่องปรุงข่อยก็เอาพริกหอมแดงเกลือตำใส่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็รอ ขั้นตอนการน้ำเดือดฟดจักหน้อยร้อนๆเนาะครับเนาะ